รฐาเฮ้ย เฮ้ย
กำลังงงว่ากี่ตัว ไม่หลุดอ่ะ สี่ตัวนะคะ นี่ โอ้
กี่ตัว
สามตัว
เอาถุงไหมหรือเอาอะไร
ไม่เป็นไร
แล้วหนูจะจับยังไงอะโอ๊ย หนูจับได้ยังไงอะ โอ๊ยโอ๊ย รฐาเฮ้ย เฮ้ย สามตัว โอ๊ยโอ๊ย รื้อได้เลยน้องไม่ต้องกลัว มันมากกว่า3ไหมอะ
ตอนนี้กำลังงงว่ากี่ตัว
มันมากกว่า3ไหมอะ
ตอนนี้กำลังงงว่ากี่ตัว หนึ่ง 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 มานับก่อนเร็ว
โอ้ยทำไมเขาเชื่องกับหนูจังเลยอะ
หนึ่งสองสามตัว
โอ้ย
นี่สามตัว
โอ้ยตายแล้ว
สามตัว พี่เอามาใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเขียวพระอินทร์นะคะจำนวน3ตัวนะคะอยู่ในที่เดียวกันค่ะ ไม่มีพิษไม่มีอันตรายนะคะเป็นงูพิษอ่อนนะคะที่ไม่มีอันตรายต่อคนนะคะ โอเคก่อนเลย
กดแล้ว
ค่ะ
ตัว หนูจับแน่นๆนะ
ไม่หลุดอ่ะ นี่ สี่ตัวนะคะ นี่ สี่ตัว เมดูซ่าเมดูซ่า เดี๋ยวนะ หาก่อนเผื่อมีอีก โอเคค่ะสี่ตัวนะคะ
อย่าให้แม่เห็นแม่กลัว
ค่ะก็มีรับแจ้งนะคะว่ามีงูเขียวพระอินทร์อยู่ในห้องน้ำ แล้วถาก็เดินทางไปช่วยจับนะก็ไปพบว่ามี งู อยู่กันเป็นกลุ่มเลย คาดว่าน่าจะร้อนนะคะ แล้วก็มาอยู่ในห้องน้ำเพราะว่างูเป็นสัตว์เลือดเย็นก็เข้ามาแล้วก็ รวมกลุ่มกัน สองก็คืออาจจะเป็นงูที่เข้ามาผสมพันธุ์กันนะคะ เพราะว่าจะมีตัวเมียตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัวนะคะนอกนั้นจะเป็นตัวผู้หมดเลย